สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้เรา ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการนับเลขนะครับ ที่นักเรียนเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นการนับเลข1ถึง10นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมา นับเพิ่มจาก11ถึง20นะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนกันเลยนะครับ
E L E V E N 11.
11
T W E L V E 12.
12
T H I R T E E N 13.
13
F O U R T E E N 14.
14
F I F T E E N 15.
15
S I X T E E N 16.
16
S E V E N T E E N 17.
17
E I G H T E E N 18.
18
N I N E T E E N 19.
19
T W E N T Y 20.
20
เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับเกี่ยวกับการนับเลขอีกทีนะครับนักเรียน 11 นะครับ11นะครับ 12 นะครับ 12 นะครับ 13 นะครับ 13 14 14 นะครับ 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการนับเลขนะครับ11ถึง20นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ